ไงครก สาก บักฮุง บักนาว น้ำปลา หมากพริก น้ำตาล กระเทียม เกลือ ขาดไม่ได้ปลาแดก คลิปกับคนเบิ่งหน่อย มีแต่คนเขามาด่า เขามาว่า จักผมไปเฮ็ดอิหยังให้ เฮ็ดคลิปบ่ม่วนก็ญ้อนท้อแท้ตรงนี้แหละครับ กำลังใจบ่มี บ่คือแต่เก่าแต่เก่ามีแต่คนเข้ามา ให้กำลังใจซุมื้อนี้กำลังใจหายหมด เฮ็ดคลิปก็เครียดๆครับต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ สำหรับเมนูมื้อนี้ครับ ตำหมึกกระดองครับผม อ่ะ เดี๋ยวมันจะเสียบรรยากาศ เอามันยาวกันดีกว่า เริ่มทำเมนู ติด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 ถึง วิวบ่ขึ้น สวัสดีครับทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง joe channel แล้วก็ อ้ายโจแฟนเพจนะครับรวมถึง joe channel TikTok นะครับมา มากินเมนูแซ่บๆกันดีกว่าเนาะลุยกันเลยเฮ็ดแบบว่องไวเลยดีกว่าเนาะมาจังได๋สิได้กินเร็วๆหนึ่งนะ เฮ็ดให้เบิ่งบักหลายแล้วมาเบิ่งตอนนี้เลยดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมช่อง joe channel อ้ายโจแฟนเพจแล้วก็ joe channel TikTok นะครับ <laughs> จากต้นคลิปนะผมดราม่าเล็กๆหยอกเล่นหยอกเล่นเป็นธรรมชาติของการทำช่องทำคลิปของ YouTube หรือว่าคนที่ทำเพจนะครับก็เป็นการที่ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ดีครับผมหรือว่ามาติติงก็ดีหรือว่าเขามาด่านี่ก็ ว่าดีบันไดครับ เป็นมันมันทอนจิตใจนะครับจังใดก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจแล้วกันครับที่เข้ามารับชมเนาะ อันใดแนะนำดีๆผมก็จะไปปฏิบัติตามนะครับเอาไปแก้ไขเนาะมาครับทุกคน มื้อนี้เราก็เฮ็ดคอนเทนต์แปลกๆขึ้นมาใหม่อีกคอนเทนต์หนึงก็หวังว่าทุกคนสิชอบนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาลุยมาแซ่บๆกันเลยครับผม ฮ้อนเหงื่อไหลท่วมตัวไปหมดเลย สุดที่แล้ว มาครับผมตำหมึกกระดองใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆ กัดคำโตๆแซ่บๆไปนำกันทุกๆคน นี่ตัวใหญ่มาก โอ้ เตะบะเร่งบะเท่งบะเตอะบะเต๋อ อืม นัวๆเลยทุกคน หอมน้ำปลาแดก อืม อืม นกน้อยหลายครับ ของบุ้มบุ้มหนึ่งงัวเลยครับ ว่ามันอยากออกมาจากคอกแล้ว หวาน เผ็ดเปรี้ยวหวาน ครบสูตร สลัดแก้วครับผมด้านนอกกรอบๆ อืม อยากนำแม่นบ่ อยากนำต้องหากับข้าวปลามากินนำกันครับ ส่งผ่านช่องทางนี้บ่ได้แน่นอนครับผม ส่งได้แต่ความแซ่บอย่างเดียว อืม อื้อหือ อืม สอดใส่บักพริก เอ้าโดนซ้ำ อืม หนุบๆอร่อยทุกคน คำโอ๊ะๆเลยเนาะ อืม กรุบๆเลย โอเคครับผมอร่อยสะใจไปด้วยกันแซ่บๆไปกับ joe channel นะครับขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนเลยครับที่เข้ามารับชมช่องผมเนาะไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube joe channel นะครับแล้วก็ ไอโจ แฟนเพจ รวมไปถึง โจ channel TikTok นะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเมนูอย่างเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยขอบคุณครับ เผ็ด